มันฝรั่ง in love ขอบคุณนะคะ
พี่เหรอผมคีบเนี่ยครับนี่ยากสุดเท่าที่ผมจะเคยคีบเลย
ขอบคุณคุณมินนะคะสำหรับดอกกุหลาบโอ้โหเข้าไปแล้วครับ
แม่
นี่วัดดวงไปเลย ได้ได้
สวัสดีค่ะน้องอีคิว
โอ้
แม่
โอ้ย
เฮ้ยหอยดิน
เหมือนของเรียนมัน
พี่หล่อขึ้น
มีไฟล็อกนิดนึง
หลาย
คุณที่อวยพร
<laughs> จดวันพอ
ไม่เอาแล้วนี่อ่ะ
เฮ้ย
หนึ่งเหรียญสุดท้ายเฮ้ยได้แล้ว
ได้ด้วย แค่นั้นแหละ
พึ่งก่อนดี
ขอบคุณคุณก้อยนะคะ ที่กดแชร์ไลค์ค่ะที่กด
เฮ้ยอ๋อผมรู้แล้ว
แขน
ติดตาม
ผมรู้แล้ว
ขอบคุณคุณเบตองที่กด
อะไรอ่ะ
เอาขานี้เกี่ยวขี้ตาได้ไหมสีขาวเนี่ย
ติดตามนะคะ ขอบคุณคุณ
เหรอ
เออมัน
แฟรงค์ที่กดแชร์ไลค์นะคะ
มันไม่หมุนแล้วนี่ขาเฮ้ยได้อยู่นะอาจารย์
ได้ไหมไม่ไม่ต้องไม่เหวี่ยงเลย
ได้ไม่ต้องแกว่งเลยเออ
อ่ะพี่พี่ลอง
เอาดิกลัวอะไรอะเหรียญอาจารย์
นี่ไง
เอ้ย โอ้ย ได้แล้ว
เห็นไหม มันฉุดขึ้นมา
สุดยอดจริงสุดยอดจริง
เราต้องแบบเอออาจจะแบบลองเนาะ
สุดยอดจริง
เออนี่มันเป็นนี่การเล่นตุ๊กตาเรื่อง
เย้ได้แล้วได้แล้ว
สุดยอดจริง
นี้เออเจ๋งนะ
สุดยอด
ต้องต้องแบบเอ้ยบางทีอยู่คน
ก้มไปนิดนึง